ขั้นตอนถัดไปให้เรานำเอาระบายชิ้นเล็กนำมากลัดเข้ากับ ชิ้นตำแหน่งที่เป็นจุดต่อระหว่าง ชิ้นต่อสะโพกกับชิ้นต่อกระโปรงโดยที่ให้เริ่มต้นจากนำเอาเส้นกลิ้งของชิ้นระบายนั้นวางให้ตรงกับตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเส้นซิปในขณะที่อีกด้านหนึ่งนำเอา ตำแหน่งที่เป็นช่วงตัดต่อของระบายทั้งสองชิ้นมาวางให้ตรงกับตำแหน่งที่เป็นตะเข็บข้างของชิ้นกระโปรง จากนั้นให้ทำการกัดไล่โดยให้ เส้นลู่ที่2ของชิ้นระบายนั้นวางตรงกับตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเส้นตัดต่อของชิ้นต่อสะโพกกับกระโปรงทำการกัดไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสุดอีกด้านหนึ่งทำแบบนี้กับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำไปเย็บโดยที่ให้เราทำการเย็บกดโดยเย็บกดไปที่ตำแหน่งเส้นเดินรูดที่2ของระบายไปตลอดแนวยาวไปจนถึงอีกด้านหนึ่ง ตอนเย็บนั้นให้เราอย่าลืมว่าจะต้องมีการเย็บย้ำตอนเริ่มและตอนจบด้วย ทำการเย็บค่ะโดยในขั้นตอนนี้จุดที่เราต้องระมัดระวังคือเราจะต้องระมัดระวังไม่ให้เราเย็บโดนระบายเล็กๆที่อยู่ด้านบนเพราะเนื่องจากว่าระบายมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กดังนั้นมันจึงมักจะขดและม้วนลงมาอยู่ในตำแหน่งที่เราเย็บกดดังนั้นในระหว่างที่เย็บจึงต้องคอยจับและเช็คอยู่เสมอว่ามันเลื่อนลงมาหรือเปล่า เมื่อทำการเย็บกดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการเช็คตลอดแนวว่ามีระบายด้านบนส่วนไหนที่ถูกเย็บกินไปหรือเปล่า ถ้าเห็นว่าเรียบร้อยดีแล้วก็ให้ทำการเลาะ ที่เป็นตำแหน่งด้ายรูดโดยเราจะเลาะด้ายรูดเส้นที่1กับเส้นที่3ออก แล้วก็ให้เราทำการเนาตรงเส้น ระบายที่เราทำการกัดเข็มเอาไว้ตรงกับเส้นซิป ให้เราทำการเนาเอาไว้เลยทั้งสองด้านเพื่อที่เราจะได้เอาเข็มออกได้และเราจะได้ นำไปเย็บซิปได้ในภายหลัง ขั้นตอนถัดไปให้เรานำเอาระบายชิ้นใหญ่มากัดเข้ากับชายกระโปรง โดยให้จุดรอยต่อระหว่างชิ้นระบายนั้นตรงกับตำแหน่งตัดต่อของกระโปรงแต่ละชิ้น จากนั้นให้นำเอาตำแหน่งที่เป็นเส้นรูดที่2มากัดตรงชายกระโปรงให้ตรงกับตำแหน่งที่เป็นเส้นกิ้งของชายกระโปรง กัดเข็มไปเรื่อยๆ โดยให้ในแต่ละจุดที่เป็นจุดรอยต่อของชิ้นระบายนั้นตรงกับรอยต่อของกระโปรงทุกๆจุด กัดแบบนี้ไปตลอดจนครบวง เมื่อทำการกัดเข็มโดยรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปเย็บโดยให้เราเย็บกดไปที่ตำแหน่งเส้นเดินรูดที่2ของระบาย วนรอบมาจนถึงที่ตำแหน่งเริ่มต้นและเย็บทับลงไปที่ตำแหน่งเดิมลงไปประมาณ 1-2 นิ้ว โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องเย็บย้ำก็ได้ แต่ในระหว่างที่เย็บนั้นให้คอยระวังไม่ให้ระบายที่เป็นชิ้นเล็กๆด้านบนนี้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เรากำลังเย็บ เพราะเนื่องจากว่าระบายมีลักษณะที่ค่อนข้างเล็ก ดังนั้นมันจึงมักจะขดและเลื่อนลงมาทำให้ยากต่อการเย็บเล็กน้อย ดังนั้นจุดนี้ต้องคอยให้ความระมัดระวัง เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ที่ด้านหลัง ในขณะที่ด้านหน้าก็จะโค้งไปแบบนี้และหยักเป็นรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ทำการเช็คว่าระบายเล็กมีส่วนไหนที่โดนเย็บกินไปหรือเปล่า เมื่อทำการเช็คโดยรอบเสร็จแล้ว ก็ให้ทำการเลาะเอาด้ายรูดที่เป็นด้ายรูดที่1กับด้ายรูดที่3ออกให้หมดยกเว้นด้ายรูดที่2เอาไว้ ทำการเลาะออกตลอดแนว เมื่อทำการเลาะเอาด้ายรูดออกหมดแล้ว ทั้งส่วนที่เป็นระบายชิ้นล่างและระบายส่วนชิ้นบน การเย็บติดระบายของเราก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ